อ้าวสวัสดีครับ เพื่อนพี่น้อง มาดูนะครับว่ารถไถคันนี้มันสตาร์ทไม่ติดไหนลองสตาร์ทดิแบตเตอรี่ลูกเดียวมันสตาร์ทไม่ติดจริงเหรอ
เราหลายสมองเสื่อมแล้วช่าง
สตาร์ทหนึ่งสองสาม โอเคพอพออ่าสตาร์ทไม่ติด
ไม่ได้ขวดอะไร
เดี๋ยวเราลองจะเอาเอาตัวนี้นะครับ ลองพ่วงดู
ยังยืนมาอยู่เลยงงักงักงักอยู่เลย
เอาป๋าป๋าอ่ะลองไปพ่วงลูกคีบตามนี่แหละ แดงคีบเข้าบวก ดำคีบเข้าลบมาแหละ ลองพ่วงลองคีบรถสตาร์ทดูมันจะติดไหม ถ้ามันไม่ติดแล้วจะได้ไปคืนเจ้าของเขา
แดงบวก
อ่าแดงบวก อ่าดำลบมาแหละ อ่าโอเคอ่าลองสตาร์ทดู
แน่น
เอาแน่ๆนั่นแหละ อ่าลองสตาร์ทดู โอ้โห
โอ้
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม ฮะ ยกโป้หน่อยเยี่ยมด้วย ไหนยี่ห้ออะไรลองหันยี่ห้อดูดิ ยี่ห้อมันยี่ห้ออะไรขวางเดิมไม่ดี อ่าอะไรไม่รู้ ฮะ ไฮพาวเวอร์ใช่ไหม
อ่า
โอ้พ่วงรถไถติดเฉยอ่ะ โอ้โห
เออดีว่ะ
อันนี้ของทีมงานช่างต่อนะครับเนี่ยต่อเจริญครับผม
ได้
โอเคครับผม ผ่านครับผ่าน ขอบคุณครับที่ติดตามครับผม
นะ ค่ะ